สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stick Dead
วันนี้พวกเรามาอยู่กับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ
แนะนำด้วยว่า แนะนำทำให้เล่น map อะไรก็ได้นะ
ให้เล่น map อะไรไม่รู้ ให้เล่น map อันนี้นะครับ
มีฉันด้วยสิ
โอเค โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเกมแล้วครับ
ต้องคนอื่นจะทำแบบนี้
วิฮี
ผมคือกัปปันนะครับ
ว้า โอ้แล้วส่วนผมคือมังกร
เป็น น้องแบบเพื่อนของพี่มังกรนะครับ นี่ ตายนี่เลย
อู้หู
อี สวัสดี อาวุธปืนใหญ่มาแล้วจ้า
มันมามือ
เฮ้ยตะบองนี่มันโหดนะครับแต่ผม นี่เมียตะบองน่ะเป็นอาวุธใหม่ นี่ ผมต้องชาร์จพลังบินก่อนนะ ยิงครับผมได้แน่ๆครับโอ้โหโอ้โห ตีดอก
เย้ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วครับล้อเล่นครับผมยังไม่จบหรอกครับ ผมมันยังไม่จบหรอกครับเราจะเล่น
แล้วพี่มังกรจะทำอะไรต่อ เล่นแมปอะไรดีแมปนี้มันเป็นแมป
แบบนี้ไง
อันนี้กันโจมตีกันไม่ได้ต้อง
เหมือนเป็นเหล็กเหมือนเป็นเหล็ก
เดี๋ยวผมจะเอาอาวุธใหม่มาให้ใน อันนั้นนะครับ ในนั่นเฉยๆ
โอ้โหโคตรโหด
อาวุธใหม่ในถ้าผ่านตานี้ไปแล้วผมจะเอาอาวุธใหม่มาให้ดูนะครับชาร์จพลัง กุยกุย ยิงได้ใหญ่ ชาร์จพลัง ไปตายเถอะ
โอเค
นี่เนี่ยควาดให้เลย
สำหรับวันนี้ก็อยู่แค่นี้ล้อเล่นอีกรอบโอ้บอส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 
บอสมาแล้วครับบอสมาแล้วบอส
อันนี้มันยักษ์เฉยๆไม่ใช่บอส พูดพี่พูดผิด ว่ามันมามือ
เอ้ย ปัง
มันมามือ
เมื่อ นี่ไงวิชาบินได้
มันไม่ใช่วิชาบิน
แต่มันเป็นอาวุธลับ
นั่นวิชาอาวุธ อย่าปลดปล่อยเชี่ยว
อาวุธ เช ดทุ่ม พลัง เตะสู้ของกระบองพี่มังกรไม่ได้หรอกครับ เพราะกระบองพี่มังกรน่ะผมสู้มาแล้วแพ้หมดเลยใช่ไหม
ใช่แพ้ไม่เต็ม
โดนฟาดทีเดียวกระบองเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมนี่แหละมันจะโหดมากเพราะผมโดนตายเลยแต่พลังของผม ชนะลูกกระจกได้ บอสก็ได้อยู่ ส่วนยักษ์ก็ได้พี่มังกรก็เหมือนกัน
แล้วจะไปโกรธอะไรตรงนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมก็เข้าใจผิดหรอกว่าเราเป็นหนู
ไป
ฮะ
เอ้ยพี่มังกรแอบ
Hello guys. Oh,
แอบแอบ
what? What?
นี่นี่นี่
What?
Cluster Beam
I am share to
บินแล้วครับ บิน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 พลังลอยตัว
What's up? What's up, ซือฮง
ดราก้อน
What's up ซือฮง
ใหญ่
Hello guys ซือฮง
ระเบิด
ซือฮงได้ยินพี่ไหม Wow, that's great. And come soon.
เดี๋ยวผมพักกินข้าวก่อน
Oh, wow, that's great. And come soon. อื้อหือตอนนี้ตายแล้วครับ พอจบคลิป พอ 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 พอจบคลิปได้แล้ว ไม่ไหวแล้ว